นี่ก็เป็นการต้มไข่เนาะค่ะเนาะต้มไข่แบบบ้านๆต้มไข่แบบบ้านๆไว้ให้พ่อใหญ่ฝรั่งเนาะค่ะ ยายดาวก็สิใส่หม้อซึ้งนี่ค่ะพี่น้อง หม้อซึ้ง สองชั้นเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นปะยี่ห้อก็เบิ่งเอาโลดค่ะ ก็ใส่แบบนี้แหละเนาะ มันมีแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ ฝามันอยู่ไสเนาะบาดนี่ พ่อใหญ่ข่อยนี่เอาฝาไปใส่เนาะโอ้เดี๋ยวเด้อเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้วเห็นแล้วพ่อใหญ่เอาฝาไว้นี่โอ้ย กะ สิปิดดีป่ะเนาะปิดฝาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็เป็นการนึ่งไก่ครั้งแรกนึ่งไข่ครั้งแรกของยายดาวเนาะค่ะเนาะ นึ่งไข่ครั้งแรกของยายดาว ก็ได้ใส่ใบมะกรูดนี่เหี่ยลงมาใบมะกรูด ได้ใส่ใบมะกรูดเรียบร้อยในน้ำต้มแล้วค่ะพี่น้องจ้า ให้มันหอมขึ้นมาสมุนไพรเนาะ ยายดาวบ่ใส่ไข่บ่ใส่ข่าดอก อ่ะ ยายดาวก็สิต้มไปประมาณ สินึ่งไปประมาณสามสิบนาทีนะคะเนาะ นึ่งไปประมาณสามสิบนาที บ่กล้าปิดคักนะย้านไข่แตกว่ะ บ่ปิดก็สิบ่หอมเนาะอะ ลองดมซุ่มๆเบิ่งก็สิ ผ่อนไฟลงอีกเนาะค่ะเนาะ ต้มสักครึ่งชั่วโมงบ่ฮะ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์มาบอกยายดาวแหน่เด้อค่ะว่านึ่งไข่เนี่ยเราควรสิจักนาทีเนาะค่ะเนาะ กะ ยายดาวก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งหลายๆค่ะว่า ลองนึ่งเด้อว่าซั่นมันสิแซ่บว่าซั่นค่ะเอ้า ยายดาวจัดไปค่ะจัดไปตามนั่นค่ะตามใจ เอฟ ซี แนะนำมานะคะเนาะ ค่ะนี่ล่ะสำบายไปค่ะบ่ต้องมาต้ม ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ท่านนี้ค่ะ ลืมชื่อเพิ่นนะเพิ่นแนะนำมาค่ะเอ้ายายดาวจัดตาม เอฟ ซี บอกเด้อค่ะเด้อ กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกนะคะเล็กน้อยข้างนอกค่ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะเนาะวันพุธตอนบ่ายๆค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวต้มไข่ล่ะพี่น้อง มาเบิงสามสิบนาทีผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็ย้านมันแตกนะคะพี่น้องมาเบิงไปนำกันจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิงมาเบิงใกล้ๆค่ะมาเบิงพี่น้อง มาดูใกล้ๆนะคะ อืมอย่าถือสาบ้านยายดาวนะคะเด้อบ้านยายดาวหกนะคะ พี่น้อง เบิงค่ะแตกบ่แตก แตกหนึ่งแตกสองแตกสามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คิดว่าน่าสิสุกดีค่ะ น่าจะสุกดีอยู่นะคะ กะ ประหยัดเวลาได้หลายเนาะค่ะเนาะ ก็คือพี่น้อง เอฟ ซี บอกนะคะว่า เอ่อ นึ่งเอาก็จะดีกว่านะคะ ยายดาวได้ทำการนึ่งยายดาวได้ใส่ ยายดาวได้ใส่อัน ผัก ผักอ่า ใบมะกรูด ยายดาวบ่มีตะไคร้ยายดาวมีตะข่ายายดาวเลยบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูดก็พอแห้งแล้วล่ะสมุนไพรเนาะเดี๋ยวสิสัมภาษณ์พ่อใหญ่พ่อใหญ่เข้าห้องน้ำ อ่าพ่อใหญ่เข้าห้องน้ำสิต้มไว้ให้พ่อใหญ่กินไข่ทั้งหมดยี่สิบสี่ฟองนะคะ ไข่ทั้งหมดยี่สิบสี่ฟอง บ่รู้ว่าสิกินได้ได้จักมื้อเนาะค่ะพี่น้องเฮามาลุ้นกัน พ่อใหญ่สิเป็นคนมาให้คำตอบว่าไข่ยี่สิบสี่หน่วยนี่ สิกินได้จักมื้อฮัลโหล
Hello.
Welcome here to my channel come
Hi.
เดี๋ยว come here สวัสดีครับก่อน
What?
stand up
What do you want now?
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
Jeg skal barbere sig, jeg har ikke tid.
อืมสวัสดีค่ะ เนี่ย take a photo เดี๋ยว come not now not finish not finish yet เนี่ยไปแล้วพ่อใหญ่โดนบังคับ <laughs> yeah อ่า this one I boil egg for you
Tak.
yeah and uh, twenty-four egg
Ja, det er flot. Ja.
you think how many days you look พ่อใหญ่บ่ทันได้เห็น look แค่
One week and it's gone.
<laughs>
Yes.
twenty-four egg แว่นตาคำนี่ฟ้า
Jeg har ikke tid.
อย่าเพิ่ง yeah
Ja.
you think uh, how many day we can hold
One week.
one week ปาดโถ
Yes, and they're gone. I eat three, four every day. Three every day.
โอ้ไอเดซัน
Yes.
พ่อใหญ่แล้ววันละสิกินมื้อละสามสี่หน่วยพะนะปาดโถ
Mm.
โถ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 พ่อใหญ่ข่อยพู้น ไปโกนหนวดอีกแล้วสิไปหาสาวทางใดน้อ Why you so handsome?
No, no, no.
You have appointment with some lady?
Yes.
โอ้ยตายพ่อใหญ่เรามีนัดกับไผค่ะพี่น้องจ้า ค่ะ ยี่สิบสี่หน่วย แล้วบอกว่า กินอยู่อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งว่าซั่นสี่ห้ายี่สิบ เราให้ยายดาวกินสี่หน่วยหนึ่งบ่พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเราให้ยายดาวกินสี่หน่วยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยตายตายตายพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข่อยแม่คือให้ข่อยกินซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งพ่อใหญ่เด้อค่ะ แอบเบิ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำรอค่ะพ่อใหญ่ทำรอพ่อใหญ่จะไปหาใครพ่อใหญ่จะไปหาใครคะวันนี้ who who you have to go เบิ่งเด้อเพิ่นน่ะเบ้ยพ่อใหญ่เสริมหล่อนะคะ ต้องหล่อลากดินก่อนออกจากบ้าน อืมเขินเอ้ยหล่อนะ handsome
Yeah.
very handsome
Yeah, very. All the ladies tell me.
โอ้
Oh, tell me. All of them tell me.
ผู้หญิงบอกว่าผมหล่อ
Ooh, so handsome, they say.
อืมเคนเนนโคตรหล่อเลย มา talk ดู มา talk มา talk little bit เนี่ย อืม
Ja, er du klar? Jeg skal have den her med, for jeg skal fortælle hende noget.
Ja.
Okay. Jeg skal stoppe. Jeg har sgu ikke
พ่อใหญ่กำลังยุ่งค่ะพ่อใหญ่มีนัดยายดาวมาต้มไข่นะคะ ด้วยความรักความเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ฝึกกินไข่พี่น้อง ฝึกกินไข่ให้มันหมดอ่าแม้กระทั่งไข่ก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ พี่น้องจ๋าแม้แต่ไข่ก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ พี่น้อง เราจะล้างตู้เย็นไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเราจะล้างตู้เย็นไปด้วยกัน อืมกะอีกดนอยู่จังสิได้ซื้อไข่เนาะค่ะ
Skal jeg?
ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ที่แนะนำในการทำอ่าหนึ่งไข่เนาะค่ะเนาะอ่าพ่อใหญ่เราสิกินยาอืม Have nothing inside cooler now. <laughs> Cooler empty.
Ja, er den der ikke. Nu er den fuld.
<laughs>
Det var lort.
พ่อใหญ่กินยาค่ะ ก็ถือว่าอ่าประหยัดเวลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งน้ำก่อนนิดนึงน้ำแห้งบ่ครึ่งชั่วโมงเราควรสิใส่น้ำประมาณเท่าใดโอ้ ต้มไข่อยู่ครึ่งชั่วโมงน้ำยังบ่เบิกหม้อเลยค่ะ พี่น้องจ๋าน้ำยังไม่บกหม้อเลยเนาะก็อุ่นไว้นี่แหละอุ่นให้เพิ่นสุกไว้นี่เลยอืมเจ๊ดาวก็ได้ไอเดียจาก เอฟ ซี พี่น้องทั้งบ้านหลายๆอย่างเลยค่ะ พี่น้องจ๋าบางครั้ง เอฟ ซี คอมเมนต์มาแบบนี้ยายดาวก็ไปอ่านก็ไปจำนะคะ ไปอ่านก็ไปจำประดิษฐ์ประดอยใส่นะคะ จากที่เฮาบ่เคยเฮ็ดแบบนี้เฮาก็มาลองเฮ็ดนะคะ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเบิ่งช่องยายดาวแล้วยายดาวมีทางลัดอิหยังของอิหยังกะลองเอามาใส่เบิ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่ายายดาวเชื่อว่าคลิปยายดาวตั้งแต่ต้นมายายดาวนำเสนอทุกอย่างในการใช้ชีวิตในต่างแดนแล้วก็ เฮ็ดอาหารในต่างแดนแบบใดนะคะเฮ็ดอาหารฝรั่งแบบใดนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายดาวกะ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือความต้องการของทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเนาะมา มา say bye bye เอฟ ซี ก่อน ค่ะมา say bye bye ขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะ
ขอบคุณครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดหยิบยืมเงินอยู่กะ ให้รวยๆขึ้นมาบ่ต้องได้ไปหยิบไปยืมอีกเนาะค่ะเนาะ สาธุ